3 สิ่งที่คุณต้องทำถ้าคุณอยากฟังออกพูดได้ สำหรับใครที่ยังอยู่ในเป้าหมายนะคะยัง อยากพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะครูแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะวันนี้ให้ไป3ข้อนะคะข้อที่1นะคุณต้องกำหนดระยะเวลาว่าคุณจะ ฟังออกพูดได้ภายในกี่เดือน ทำเป็นข้อๆไปเลยนะคะ พิมพ์มาค่ะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะว่าคุณอยากฟังออกพูดได้ภายในกี่เดือน3 เดือนไหม6 เดือนไหมปีหนึ่งไหม นะคะลองกำหนดระยะเวลาตามที่ตัวเองต้องการสินะคะว่ามันสามารถ ถ้าฉันอยากได้ฉันอยากจะได้เท่าไหร่ นะคะ2นะคะเมื่อคุณกำหนดระยะเวลาแล้วคุณต้องลงมือทำนะถ้าคุณเรียนเองไม่ได้นะไปลงคอร์สเรียนนะไปหาคนสอน เพราะว่าอะไรนะคะยกตัวอย่างนักเรียนครู ลงทะเบียนเรียนมานะเริ่มผ่านไป2คอร์สแล้วเริ่มกระวนกระวายครูหนูยังแบบออกเสียงก็ยังไม่ได้อ่านก็ยังไม่ออกฟังก็ยังไม่รู้เรื่องเริ่มร้อนใจเห็นไหมถ้าคุณกำหนดระยะเวลานะคะพอใกล้จะถึงแล้วมันไม่ได้ คุณจะเริ่มแบบกระวนกระวายนะแต่คุณต้องโฟกัสจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าไม่ได้ก็ปล่อยไปแล้วแต่ฉันคงไม่ทันหรอกไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่ อีกสัก 2-3 ปีคงไม่เป็นไรแบบนั้นไม่เอานะคะพอกำหนดระยะเวลาเราต้องโฟกัสนะคะถ้าไม่ได้เราต้องรู้ว่าเพราะอะไรเราถึงไม่ได้นะคะเหมือนนักเรียนครูเขาก็จะมาถามครูว่าครูหนูยังแบบไม่ก้าวหน้าเลยเรียนมา2 เดือนแล้วนะคะเพราะอะไร นะคะ คือความเข้มข้นอยู่ที่เป้าหมายของคุณนะคุณจะเรียนภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆก็ได้ถ้าเป้าหมายคุณคือ เมื่อไหร่ก็ได้เรียนตอนได้ผลตอนไหนก็ตอนนั้นนะคะถ้าเป้าหมายคุณแบบนั้นนะคะแต่นักเรียนครูเขาไม่ใช่ไง นะคะเขากำหนดระยะเวลาอยากฟังออกพูดได้ภายในสิ้นปี นะคะข้อที่3นะคะ คุณต้องมี ที่ปรึกษาคนสอน นะแน่นอนนะคะถ้าคุณอยากได้ตามระยะเวลาที่คุณกำหนดนะคะ การที่มีครูมีโค้ชหรือมีคนคอยเทรนคอยฝึกให้นะคะ เขาจะเป็นครูจะเป็นคนคิดแทนนักเรียนเลยนะคะว่า ถ้าคุณอยากได้เป้าหมายใน3 เดือน นะคะสอนแค่นี้ไม่พอต้องฝึกอีก เท่านี้เรียนเท่านี้ไม่พอต้องฝึกอีกต้องทบทวนถ้าคุณทบทวนเองไม่ได้ครูนี่แหละจะพาคุณทบทวนนะคะแล้วครูก็เพิ่มชั่วโมงเรียนให้กับนักเรียนที่ เขาอยากมีผลลัพธ์ภายในสิ้นปีนะเพิ่มมาให้อีกจากที่สอนอยู่แล้ววันละ1ชั่วโมงก็ติวให้อีก1ชั่วโมง นะคะเพื่อให้ทันกับระยะเวลาที่เขาต้องการ